ท่านพ่อนะครับมาแอมมี่คนซี่แล้วก็แอมมี่อนนท์ครับ3คนครับแต่เบิ้งมาที่ได้หนูป่ะครับ เอาไปกดหนูกันไป
นั่น
นี่ดำไปทางเลยดำ นี่ครับ
เนี่ย
ดำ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  โอ้โหได้แล้วครับหนึ่งชมครับไงเป็นไหนโอ้เทอร์โบเทอร์โบเนี่ยครับนี่
ตัวเมียติ
ออกไปพูดแล้วครับออกไปพูดแล้ว
ลูก
นะครับตอนนี้เขาได้ลูกไหมแล้วครับ2ตัวอีกตัวหนึ่งครับ3แล้ว นี่ครับตอนนี้เรากำลัง คั่วหนูนะครับผม ตอนนี้เขากำลังปรุงนะครับ
เชฟมา
ยังครับแอมมี่นี่
ผักใส่ครับ
ผักใส่ผักใส่
ผักใส่มันกับผมมัน
นะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายครับหลังจากที่เขา นะครับปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เอาผักใส่นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเขาพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มากลหนูนะครับวันนี้ก็คือแล้วเขาและนำเขาแล้วนะครับวันนี้แอดมินก็ได้มาพ้อหวยหนูหนูพุกกับหนูทองขาวนะครับก็คือเลยพากันมากลเบิ้งนะครับเดี๋ยวเขามาลองเบิ้งครับว่าเขาจะได้กลได้หนู หรือเปล่านะครับ นี่กำลังกลเลยครับมาด้วย ท่านพ่อครับสำหรับมื้อนี้มีท่านพ่อนะครับมาแอดมินคนซี่แล้วก็แอดมินอนนท์ครับ3คนครับแต่เบิ้งว่าจะได้หนูป่ะครับเอาไปกลหนูกันไป เอาดำก้นดำดำดำก้นครับอันนี้คือเป็นมือกลของเขานะครับตอนนี้จะเราได้กินหนูแล้วครับ อันนี้กำลังพวงทิ้งกำลังแง่หูครับ นี่ครับท่านพ่อกำลังกลนะครับ มือกลสุดที่ครับนี่
ดำดำ ดำ
อันนี้ครับ แปลนี่คือขึ้นนี่
ดำก้นเก่ง โอ้โหได้แล้วครับหนึ่งตัว
ดำเออตรงหาง
ลูกออกลูกออก
แล้วนี่นี่นี่เหรอ
ขาเลยวะ
นี่ก็ลูก
นี่มานี่มานี่มานี่ มาใส่มาใส่
เอาสองแล้วครับสองแล้วออกสิ
นี่ครับเขาก็ได้แล้วครับลูกมันกับแม่มันครับลูกมาสองตัวไหนยกโชว์มันครับไงเป็นไหนโอ
เอาจับหางขึ้น้นะ
เทอร์โบเทอร์โบ
ลูกมันหมด
นะครับเมื่อกี้เขาก็ได้แล้วครับ ตัวแม่หนึ่งนะครับลูกอีกสองนะครับ ออกเมื่อกี้ครับแล่นออกหุ้นนี้นะครับนี่นะครับท่านพ่อก็มือฉมังครับวันนี้มือฉมังมาหาเองมืออาชีพ นะครับตอนนี้เขาก็ถ่ายืนรุ่นใกล้ๆครับ ว่ามันจะแล่นออกหูไหนนะครับ มื้อนี้ครับเขาก็ได้ไปแล้วครับ ตัวใหญ่หนึ่งนะครับก็คือแม่มันเนาะแล้วก็ลูกอีกสองครับหวยนี่นะครับ หรือหูนี่นะครับตอนนี้ก็กำลังก้นอีกนะครับเมื่อกี้พักกันแลนไล่ว่าสันนะครับตอนนี้ก็ยืนอ้อมไปครับว่ามันจะออกอีกหูไหน ได้แล้วครับโอ้ยลูกมันเนี่ยครับนี่
ตัวเมียติ
ออกไปพูดแล้วครับออกไปพูดแล้ว
ได้ปะ
ลูกสิ
เออ
นะครับตอนนี้ก็ได้ลูกแม่แล้วครับสองตัวในอีกตัวหนึ่งครับสามแล้วตอนนี้กำลังขุดไปอีกครับผมตอนนี้ก็ได้ลูกห้าตัวแล้วครับในแม่มันตัวหนึ่ง นะครับบ่ฮู้ว่าสิมีอีกหลายปานใดนะครับเขากำลังขุดน้ำห้วนไปครับเป็นหนูพุกนะครับหนูพุก นะครับตอนนี้เขาใส่เสียมครับ
นั่นนั่นเห็นป่ะ
สองตัวตัวนั้น นี่ครับกำลังรุ่นครับรอรุ่นอีก หูมันไปทางไหนครับนี่พ่อ
สงสัยมันลักออกบ้าง
ลักออก นะครับ
มัน
ตันแล้วมันพ่อครับนี่
ได้แค่นั้น เพราะว่ามองเห็นอันนั้นอยู่แม่แอม
มองเห็นหูเปียว
มองเห็นพูดทะลุฟังพูดอยู่
โอ้แสดงว่าออกไปแล้วนะครับ เป็นหูที่มันไหนลักออกมาเมื่อกี้ครับผมเปียวมันนะครับครับผมสำหรับมือนี้นะครับเขาก็ได้แล้ว ทั้งหมด5ตัวสำหรับลูกมันนะครับแล้วก็แม่มันอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับควายนี่ ตอนนี้ได้มุดหาตัวนะครับตอนนี้เขากำลังจะเริ่มขุดขวยใหม่นะครับ ก็คือลูกใหม่นั่นเอง เมื่อกี้ก็คือได้ลูกมันหาตัวกับตัวแม่มันตัวหนึ่งครับ อันนี้ว่าใครครับเอามากดกี่วะ อันนี้ครับ กี่ครับ กล้อง เดี๋ยวไอ้มินมาครับผมขอเวลานอกครับ แอดมินไปฉี่ครับ ตามไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้น
ดำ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 
นำก่อนนำก่อน
ดำไปแล้วแล้วแล้ว ตำลบ เดี๋ยวเขาก็เริ่มไปมาตะแปวกัน
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เดี๋ยวแล้ว
อันนี้คือขุดแล้วเขาต้องถมพร้อมครับเดี๋ยวของหน้าให้ หนูครับพอแล้วครับพอแล้ว
นั่น
นี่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 แหละนี่แหละดำจัดการเลยดำ
นี่ครับนี่ครับ
เนี่ยอุดไปก่อน ไปไว้ก่อน
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ครับมาเบิ่งครับ นี่ครับนี่เป็นหนูที่เขาขุดได้มือนี้ครับทั้งหมดตอนนี้มี6ตัวลูกแมนพร้อมนะครับ นี่ครับผม
คือพันเน็ตครับ บินตรงมาจากระยองครับเพื่อมาขุดหนูโดยเฉพาะเหตุงานโรงงานวัฒนธรรมมาหาขุดหนูดีกว่า ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับ อ๋อนี่คือเขาบ่ต้องมั่งเสาคือเขาขุดตัดเลย ไปไหนก็ไปไหนอีกคืบนึง ไปไหนอีกคืบนึงกะว่าคืบนึงอ่ะเออนั่นแหละแทงลงไปเลยป่ะนี่ ถือยันดอน
พอแล้วพอแล้ว เป็นเสียงพอแล้ว
ครับผมสำหรับนี้ครับนี่คือผลงานที่เราไปขุดหนูนะครับเป็นไดหนูปลูกมาทั้งหมด2 4 5 7ตัวนะครับก็คือเป็นตัวลูกมันเนี่ย5ตัวนะครับแล้วก็เป็นนั่นเป็นแม่มันนะครับอีก2ตัวตัวใหญ่อีก2ตัวก็คือเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดกินกันนะครับก็คือว่ามื้อนี้ครับเอาไปเฮ็ดเป็นเมนูคั่วหนูนะครับคั่วหนูพุกนะครับหาเบิ่งว่าสิแซ่บปานไหน
โดยเชฟ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกินกันครับผม ไปครับ
สิงยนต์
โอเคครับเดี๋ยวเราดังไฟแล้วเราก็มาต้มน้ำนะครับผมครับตอนนี้ก็ เริ่มลกขนกันแล้วนะครับสีแล้วแล้วนะครับ แอมมี่พงศิงกับท่านพ่อนะครับกำลังลกขนหนูนะครับใส่เวลาแน่ครับตอนนี้ขั้นตอนนี้ใส่เวลาแน่จังหน่อยนะครับก็คือใส่วิธีการจุ่มน้ำร้อนนะครับก็คือเราก็ต้มน้ำร้อนขึ้นมาก็เอาหนูนี่น้ำลงไปจุ่มในหม้อครับ พอประมาณนะครับจากนั้นเราก็มาลกขนออกครับผมมันจะเห็นให้เราสามารถลกขนหนูได้ง่ายขึ้นครับ นี่ครับตอนนี้เรากำลัง คั่วหนูนะครับผม ตอนนี้เรากำลังปรุงนะครับ
เชฟ5ดาว
หลังจากที่เราลกขนเสร็จแล้วเราก็มาสับนะครับเป็นชิ้นๆนะครับพอประมาณจากนั้นเราก็มาปรุงนะครับ
ใส่หรือบ่แม่เนี่ย
ตอนนี้กำลังเฮ็ดนะครับ เชฟใหญ่กำลังปรุง นะครับ
เนี่ย
เรารอสุกนะครับรสชาติออกมาจะเป็นจะไหนนะครับ
เขากับบ่าเลยเขาเลยโอ้ย
ยังครับเป็นอามี่นี่
ฮะ ผักใส่ครับ
ผักไส้ผักไส้
เอามีดนี่หั่นเลย
หันบ่ใส่มันก็บ่ขมลำ
หั่นเลยไม่ต้องเอาเด็ดตัวหั่นเลยจัดหั่นเลย หั่นมาใส่รวมผัก
ตัวกันเลยนี่
ครับตอนนี้แอมมี่กำลังหั่นผักไส้นะครับผักไส้นี่รสชาติเป็นไงครับแอมมี่
ขมครับ
ขมอำลำ
พอแล้วล่ะ
นี่ครับกำลังซอยผักไส้ใส่นะครับ
ผักก็สีง่อยครับ
เอามาชิมมึงดูมันจางบ่ ไปจังเจียวผักรวมใส่ผักเรา
นะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายครับหลังจากที่เฮา นะครับปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็เอาผักใส่นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
นี่ฮะ
ผักไส้ที่เฮาหั่นไว้เนาะ
นอนดีๆ
นะครับแล้วก็จากนั้นก็ ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเตรียมเสิร์ฟนะครับคั่วหนูของเฮานะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังคนผักลงไปครับ
โดยแม่ครัว ประสบการณ์ มากกว่า10 ปีเลี้ยงวัว
มันก็เสียนัวดี
นะครับ นี่คือคั่วหนูของเฮามื้อนี้นะครับเดี๋ยวเฮาไปลองชิมมือครับรสชาติจะเป็นยังไงครับผมไป ครับผมนี่ครับเป็นเมนูเด็ดของเรานะครับ ที่เฮาไปหาหนูมามื้อนี้นะครับ ก็คือเมนูนี้คือยังครับแอมมี่
ขอหนูครับ
คั่วหนูนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันอร่อยไหม
1 ปีมีครั้ง
ชิมหัวหนู
เป็นไงครับลองชิมมือครับคั่วหนู
นี่อ่ะ
หายก่อน
ยอด
สุดยอดครับโอเคครับผม
ยอดครับ
นะครับตัดฟอลองชิมมือครับ เป็นไงครับ
พี่ยังอยู่เยอะเลยพี่
แซ่บดีแซ่บดี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
นะครับโอ้ยเต็มหม้อเลยครับมื้อนี้ แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้ อ
ครับพ่อพี่น้องครับสำหรับ EP นี้นะครับเราก็พาพ่อพี่น้องไปหาก้นหนูนะครับแล้วก็นำมาเฮ็ดกินนะครับเมนูมื้อนี้คือคั่วหนูนะครับเราก็ได้จัดการนะครับเฮ็ดเป็นอาหารนะครับเฮ็ดเป็นขั่วหนูนะครับอย่างแซ่บนะครับมื้อนี้สำหรับ
มื้อนี้ก็มีหลาย
EP นี้นะครับฝากพ่อพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับช่องชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเอาไว้แค่นี้กันก่อนพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ